สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ อันนี้ปลูกเสร็จแล้วเราก็ใส่มะพร้าวสับโรยหน้าไว้นะ เพื่อให้คุมความชื้นอยู่นะครับ ไม่ให้หน้าดินมันแห้งนะ ก็ใส่พอประมาณแค่นั้นแหละ ก็ใส่ทุกกระถางนะครับ หน้าดินก็จะได้ชื้นอยู่ตลอดเวลา ครับ ก็พอดีหน้าหนาวก็ โตพอดี หน้านี้กุหลาบแพงครับเพราะว่าไม่สวยแล้ว นี่ก็หาตั้งหลายล้านบางเจ้าก็ไม่สวยเหลือแต่ก้างนะ ไม่มีดอกให้มองเลย เจ้านี่ก็มีอยู่ก็ เขาบอกเขาจองไว้แล้วแต่แย่งเขามา เขาบอกจองไว้สองอาทิตย์ไม่มาเอา ก็เลยขอก่อน เป็นกุหลาบที่ ที่ปากช่องติดตาเองนะฮะ จะชำ เอาตาเอาต้นป่ามาแล้วก็ เอาตาสายพันธุ์มามาทาบเอา จะเอาสายพันธุ์อะไรก็เอามาทาบเอาฮะ เมื่อก่อนผมก็เคยนั่งทำอยู่โอ้ งานนั่งทั้งวันนะ นั่งติดตาเขาเรียกติดตา แกะ แล้วก็ทาบปาดแล้วก็เอาตาจริงทาบแล้วก็พลาสติกพันนะ ก็สักสองอาทิตย์ก็มาดูก็ถ้าแตกออกแล้วก็ แกะออกนิดนึง แกะออกตรงตานะ บางที่ก็สองเดือนถึงจะออกนะตา บางที่ก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์ ต้องใจเย็นฮะ คนไหน ไม่ชอบงานตากแดดก็ชอบ นั่งในร่มก็ไปเรื่อย แต่ผมไม่ชอบอะชอบลุย เมื่อก่อน <laughs> ตากฝนตากแดดเนี่ยเมื่อก่อน ชอบลุยอย่างนั้น ออกสนามลุย แต่อยู่ในเฮ้าไม่ชอบ แล้วเราก็รดน้ำให้โชคเลย กุหลาบพวกนี้ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ ถ้าน้ำขังแล้วรากจะเน่าละ แต่ถ้าน้ำผ่านคือว่าผ่านไหลทิ้งไปเลยเอออย่างนั้น ได้ นี่ครับ
ลุง
หืม
บรรยายนี่ใหม่
ฮะ
พอเสร็จที่เราต่อมาก็เสร็จเนี่ยคนละเส้นเฉย
เนี่ยอ่าอ่า
บรรยายนี่ใหม่
อืมอืม
เราจะดึงจากตัวนู้นมาต่อเข้าตัวนี้ใหม่แล้วจะอุดฝั่งนี้ไว้
ข้อต่อจะมีครบไหมล่ะ
อ่าข้อต่อตรงสี่
มันมี
หกสี่
มันมีไหมล่ะของเรามีตัวเดียวอยู่นะ
ตัวเดียว ก็พออยู่ พอจะตัดแค่ช่วงนั้นมาใส่นี่เฉย
ครับอืม สะอาดตาสวยงาม ต้นเก่าสี่ปีแล้วครับในกระถางนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วรากขดหมดละไม่ไม่สวยไม่งามแล้วออกมาก็ ดอกไม่ค่อยจะออกฮะ เพราะอยู่ในกระถางอายุเขาจะสั้นนะ รากเขาจะขดอยู่ในนั้น รากคือว่ารากไม่เดินนะ กินอาหารไม่เต็มที่นะ นี่ได้ซับตามไม่ได้ดีเลยแหละ <coughs> ครับ ก็ พักนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาตอบคอมเมนต์แต่ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะมีเวลาครับ ตอนนี้งานยุ่งๆอยู่ฮะ ไล่ตอบกลางคืนนะบางทีก็หลับเอา <laughs> ก็ผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์แหละจะตอบ แต่บาง บางครั้งก็ช้าหน่อยอะครับ ก็นึกอยู่ว่าบางบาง บางท่านก็จะบอกเอ๊ะทำไมไม่ตอบคอมเมนต์ <laughs> ก็จะตอบนะครับแต่ก็อาจจะช้าหน่อย ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ พยายามจะไล่อ่านอยู่ ไล่ตอบอยู่ บางทีก็นอนหลับคาโทรศัพท์นะตอบคอมเมนต์นะ ก็ต้องดู ดูเพื่อนๆด้วย <coughs> เพราะตอนนี้ผมจะเน้นดูให้จบนะแล้วก็ ก็กดเวลา ที่เราดู กดมาให้เพื่อนๆด้วยว่าเออเราดูดูเขาจนจบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมก็ ต้องการเวลาอยากให้เพื่อนๆดูจนจบเหมือนกันนะฮะ ก็คือตอนนี้ก็ทำเวลาอยู่นะครับเวลาไม่ถึง ก็จะพยายามจะดูดูเพื่อนๆให้จนจบแล้วก็กด กดเวลา รับชม จะมีก็จะมีปุ่มกดนะเวลารับชม เลยก็เลยต้องช้าหน่อยนะ เราต้องดูเพื่อนๆก็ เราไม่มีเวลาว่างเป็นวันๆนะผมก็ ก็เสร็จงานกลับบ้านอาบน้ำกินข้าวแล้วถึงจะได้ตอบคอมเมนต์นะ ตอบด้วยก็ดูไปด้วยมันก็เลยช้าไงครับ อันนี้ก็มีสิบสี่กระถางนะฮะ ก็อาจจะผมจะทำสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคลิปคลิปหนึ่งตอนนี้ ก็ คือผมก็ตอนนี้ก็ตามเวลาอยู่นะครับตามชั่วโมงอยู่ ก็น่าจะลงคลิปยาวๆหน่อยนะ ก็มีผู้ใหญ่หลายท่านท่านบอกมานะ แบบให้ลงคลิปยาวๆหน่อย เวลาเราจะได้ขึ้นเร็วๆ ก็ ก็หลายๆท่านที่ท่านจะอ่าจะคอยชมให้ตลอดแหละครับเขาถึงบอกให้ ให้ทำยาวๆหน่อยจะได้ไปอ่าชั่วโมงจะได้เร็วๆนะ บางท่านบอกทำครึ่งชั่วโมงเลยโอ้ย ครึ่งชั่วโมงก็ยาวไป บางท่านจะเบื่อ คนชมบางท่านก็เบื่อบางบางท่าน ถ้าเขาทำ ผมก็จะดูนะถ้าเขาทำ ครึ่งชั่วโมงเจ้าไหนที่ เอฟ ซี ท่านไหนทำครึ่งชั่วโมงอ่ะออกแล้วบอย เออ ต่อระบบน้ำอยู่ฮะให้หลานต่อระบบน้ำอยู่ออกมา ออกหมดไหม
น้ำมาแล้ว
ดูปลายสาย ต้องอุดปลายสายแล้ว ใช้ได้แล้ว
แต่ต้องไล่หัวอุ่นหัวใส่นู่นนะ
อืม มาครับตรงนั้นระบบน้ำฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวใส่หัว หัวฟู่นะฮะ อะไรระบบน้ำใหม่ด้วยฮะ เราไม่ต้องลดนะฮะ ก็เปิดพร้อมกับสปริงเกอร์เลย ต่อระบบใหม่
โด่งโด่ง สูงโด่งสูง
ได้ตัดแต่งดอกอันนี้ให้แกนะ ตัดสั้นเลย ซื้อมาใส่กระถางลืมเลยเช้านี้ ซื้ออะไรมาใส่กระถางให้แกในร่ม อ่า ใส่กันต่อใส่มะพร้าวสับเขาเรียกมะพร้าวสับนะ นะครับ ตัวที่เอ่อ ทำให้น้ำชุ่มเลย หน้าดินไม่แห้งนะครับ ต้องใช้ตัวนี้เลย ถ้าภาษาเหมือนบ้านนอกเราทำปลูกมะม่วงปลูกอะไรแล้วก็ถากหญ้าก็ เอาหญ้าที่ถากมาปกโคนไว้มันจะชุ่มจะชื้นอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลานะฮะ แต่นี่แล้วก็ต้องเอาตัวนี้ครับช่วย มะพร้าวพวกนี้จะมีประโยชน์ก็ทำปุ๋ยทำ ผสมดินปลูกอะไรพวกนี้เขาจะสับให้ละเอียดแล้วก็ผสม เหลืออีกสองทางครับ กุหลาบก็มีหลายพันนะ กุหลาบหนูก็มี ผสมปนเปกันไป จะไปปลูกอย่างเดียวฮะ ถ้าน้ำขังก็เจาะกระถางฮะใช้วิธีเจาะ ถ้าน้ำมันขังนะ กระถางสุดท้ายแล้วฮะ ระบบน้ำก็ทำมาแล้วครับ ไม่ต้องเสียเวลาเดินรดน้ำนะ ให้ทำพร้อมสปริงเกอร์สนามหญ้าเลย เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็เติมเติมไปให้เต็มให้หมด
มาต่อสายพันธุ์
เอื้องใบหน้าก็ใส่ไปเลย มันก็ชอบน้ำนะฮะ คนละสายกันนะ นี่ครับก็เสร็จ สมบูรณ์ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ